เห็นแบบนี้เนี่ย
จังสั่นล่ะจังสั่นล่ะ
สวัสดีครับ
เห็นหนึ่งบอกที่เห็นจักเสือเห็นมันก็แบบ
นี่ครับ
เห็นจักเสือ
เป็นหอมแดงครับพี่น้อง ที่เขาเจ้า รับจ้างครับพี่น้อง นี่ครับ
เปิดทีก็มึงแค่
นี่คือการรับจ้างอยู่บ้านเฮาครับพี่น้อง
คนงามเลย ขาวหัวสัว
อืมครับอัวสัวเลย
พับพาอาบน้ำเลย เขาเขาถูกใจเลย
นี่แหละครับเพิ่นรับจ้างอยู่บ้านนี่ครับพี่น้อง ก็เจ้าจะมาเป็นสอบเลยก็มา เอาใบเอาหยังมันออกให้มันงามๆ เขาเจ้าจะไปแพ็ค
อัดเทคอัน
แม่น เขาเตรียมไว้เอาไว้ปลูก
อัดเทถุง
นี่แหละครับวิทยากรมื้อนี้
โม่ถุงไว้แล้วมึงอีกต่างหาก
สัมเป็นสมาคมครับพี่น้อง เสือเหลืองอีนานคุณอยู่ครับ
สีเหลือง
แม่น
แม่ไฟประจักษ์ มือสิบ
นี่ครับมืออาชีพ
เหลืองมือสิบ
แม่น
จะจะไล่สอบแล้ว
เราเฮ็ดไปแต่เราเฮ็ดแต่ตีสี่ตีห้าแล้วลุงมาเฮ็ดผู้เดียวแล้ว อันนี้นอนในหลายเที่ยวแล้วจะมาเฮ็ดนี่ลุงไว้นี่
ค่าตัวต่ำที่สุด
กาตัวต่ำที่สุด
เฮ้ยค่าตัวต่ำที่สุด
นี่แหละครับ เห็นไหมครับอยู่บ้านเฮามีอาชีพเลยครับพี่น้อง
ยายผ้าเราเอาที่สองบาท
ก็เจ้าหลอนพัด
เตรียมไว้
แม่นเตรียมไว้ปลูก
ร้านกัน
ปลูกก็คือว่าเป็นฤดูกาลหน้ามั้งแม่นปีหน้า
เดือนพฤศจิ
เดือนพฤศจิกา ครับ ตุลาพฤศจิกา
ปลายฝนปลายฝน ปลายฝนปลายปลายฝนต้นฤดูหนาว
ตัวเขาเจ้าต้องมาทำความสะอาดก่อน มันจังจะเข้าถุงมันงามๆครับ
เสียกลับบอกแล้วมันเอามาจะถุงจะมา
เขาจ้างโลจักบาทครับตอนนี้ครับนี่ โลละสามบาท อืม ขั้นมือหนึงแล้วสิบโลสิบโลได้เท่าไหร่อีกสามสิบ
สามสิบบาท
โอ้นี่ครับ ผลผลิตที่เพิ่นหลอนมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย <coughs> นี่ครับ สอนละสามสิบบาทวันนี้ <laughs> นี่นะครับหาค่าแรงมันบ้าวันนี้ <laughs> ครับ
ไหวแล้วยังว่าเก่งว่า
หลายคนอยู่วันนี้
ค่าแห้งต่อทุกบาท ต่อ รอบรถ รวย
สำเนียงเศรษฐีก็บ้านแหละครับพอเข้างานมาเฮ็ดฮอดบ้านเนี่ยนี่ บ่ต้องไปหาเด้นี่
งานเบา
แม่น
งานคนแก่บอก
ครับ
คนเฒ่าคนแก่
งานเบาที่
ค่าหมาค่าผู้ มาไปเนี่ยที่พยาบาล
งานแบบนี้บ่ได้ใส่สมองหลายเด้นั่งเว้าโซเหลกันไปเรื่อยเฮ็ดไปนำ
คุยกันมวน
แม่น
นี่พลาด
นี่แหละครับวิถีอยู่บ้านเฮาครับ ผลวิทยากรใหญ่เพิ่นนั่งเอาอยู่ผู้เดียวบ่ปากเลย
เสื้อเหลืองอัน เสื้อเหลือง แอล ยูจู
แม่น
เสื้อเหลือง
นี่ครับ
แอล ยู จูแม่นหน่อย
แม่น
ของแท้ของแท้
ตื่นมาแต่ก่อนหมู่เอาก่อนหมู่ครับเพราะว่าเขาเจ้าเอาไว้นี่นะครับศูนย์กลาง
เราทิ้งบางหลังหน่อย
แม่น นี่แหละครับความสุขอยู่บ้านเราครับ
เป็นแต่สร้างเนาะ เราทิ้งบางหลังหน่อยมันก็ได้
อันนี้เป็น งานเฮ็ดช่วงว่างจากการเฮ็ดงานเฮ็ดนาเด้อครับนี่ เอามาตากแดดก่อนให้มันคั่วออกง่ายๆ
ตากแดดซะก่อนมันขัวง่ายแกะกาบออก
แม่น
เอาใส่ถุงไว้มันจะบ่เน่า มันก็ใส่แป้งอีกเด้บัดนี้
บ่ใส่แป้งอีก
เออ
ทาแป้งหอมห่วยๆเลยเทื่อนี้
ใส่แป้งหอมมันห่วยใส่อีหยังนำปูนขาวเนาะ
อืม อืม
ใส่ปูนขาวพอมันมันหลายอย่างเลย
ป๊าด
ใส่ปูนขาว
เทื่อสิได้หอม
ใส่แป้ง
เทื่อจะได้หอมแดงมาปลูกอีกครับมันต้องผ่านกรรมวิธีหลายแรงนะครับพี่น้อง
บ่ให้มันชื้นนะ
แม่น มันต้อง
มันก็ เก็บไว้โดนมันเน่า
เก็บไว้โดนบ่ให้มีความชื้นมันก็บ่เน่า
นอนลง YouTube